ครับ มาดูของเก่าโบราณนะครับ ดูตะกรุดนะครับตะกรุดของเก่าโบราณเป็นดินนะครับ เป็นดินเก่าโบราณในดินเก่าโบราณนะครับมีตัวยันเต็มไปหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหลวงพ่อไปหล่อโบราณ องค์นี้ก็เป็นหลวง พ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ องค์นี้ก็เป็น หลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า อันนี้ก็เป็น ลูกชานหมากลูกอมของปู่ทิมนะครับสองอัน เป็นหลวงปู่ทิม ไอตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นดินนะครับไม่ใช่ไม้ไม่ใช่ ทองแดงทองเหลือง ไม่ใช่นะครับ เป็นดินเลยนะครับ ดินเก่าโบราณเลยดิน มีเม็ดแดงเม็ดดำมีโอ้ยเยอะแยะนะครับเป็นโบราณเลยนะครับ ของเก่าโบราณ ของเก่า โบราณ ของขุดได้จาก สมัยคึกฤทธิ์ ปราโมชเป็นนายกรัฐมนตรีลอกหนองคลองบึงนะครับมันอยู่กับไห มีพระอยู่หลายองค์นะครับมี สังกัจจายมี พระกำแพงมีหกเจ็ดองค์มีอะไรนะครับ ตะกรุดเป็นดินใหญ่ๆก็มีนะครับ เป็นประหลัดขิกใหญ่ๆก็มี นะครับเนี่ย ผมอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ ดูกันก่อน นะครับผมจะถ่ายให้ดู ว่าอย่างนี้มีคน มีคนได้คนเจอไหมนะครับผม เนี่ยของโบราณตัวนี้เป็นหลวงพ่อไป วัดกำแพงนะครับ เป็นหลวงพ่อไปวัดกำแพง อันนี้หลวงพ่อไปวัดกำแพง หล่อโบราณ องค์ข้างล่างนะครับ องค์นี้ ตัวนี้หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันจังหวัดชลบุรีตัวนี้หลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า เป็นยอดธง เป็นพระยอดธงเม็ดมะขามเออใบมะขาม นะครับ ผมมีเบอร์โทรอยู่ผมบอกเบอร์โทรเลยนะครับศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้าผมอยู่ร้อยเอ็ดผมถ่ายให้ดูนะครับ ถ้ามีอย่างนี้ก็ เลยเอาออกมาให้เพื่อนๆดูนะครับผม นะครับ เลี้ยวออกมาโชว์ให้ดู นะครับ ผมอยู่ร้อยเอ็ดเกษตรวิสัย นะครับ ของเก่าโบราณเป็นดินนะครับนี่เป็นดินตะกรุดดิน ดินดินโบราณนะครับไม่ใช่ดินเจ็ดป่าช้าทุกวันนี้ดินโบราณนะครับ ถ้าชมถ้าดูกันแล้วก็ขอขอบคุณท่านนะครับของเก่าโบราณผมไม่อยากพลิกก็พลิกขึ้นมาก็แบบเดียวกันตัวยัน โอ้ยสุดยอดนะครับ มีแต่ตัวขอม นะครับ ครับถ้าชมถ้าดูกันแล้วก็ขอขอบคุณท่านนะครับ ขอบคุณครับ